บายดีพี่น้องสบายดีสุขุสุคนเนาะ พอๆกับซ่อง เขยหล่าคือเก่าพี่น้อง กินรถห้องแม่นะห้องก็ป้านี่
กินได้
พอๆกับซ่องเขยหล่าคือเก่าพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
เนี่ย
งานที่บ่ได้
ตีตีมาแดงใส่ ใส่อัน เปนี้
แถวนี้แหละบ่ได้ร้านหน่อยตื่นมา
เอออยู่นะ ปะไปเบิ่งเขาแม่เพิ่นมาแต่ไสยังเอ้ย
ว่าสิมาบ่ได้
เพนนะ มาเบิ่งเขาแม่เพิ่นมาแต่ไสเนาะ ได้หยังมา มากอก ได้มากอกมา แตงแล้วมาถั่ว ได้อยู่มาแดงนั่นล่ะ
ได้ไม่ใช่น้อยโอ้โหมือได้พ่อไม่เป็น
เด็กก็ไปเฮ็ดแล้วแม่นะ บ่นั่น อย่าป่วยคอยบ่สิเฮ็ดบ่ สิบห้าบาท เฮ็ดโลดสิบห้าบาท
สิบบาทเฮ้ยช่องนี้นิ้วละห้าบาท ไผสิเอาสิบสิบช่องนี้พอสิบห้าเว้ยมันบ่คูเนาะ แต่เดียวว่าสามนิ้วแต่ว่า
มึงถ้าใครบอกเพื่อนเขาไปงอมึงซื้อ
อืมเบิ่งแล้วมาแต่เช้า พากันมาแต่เช้าช่องอันเท่านี่
มาแต่อันตั้งโปกมันก็ไปหดพัก
ไปฮดฟัง
ไปหดอันมาเตียวปลายมันก็ไปต้นมะส้ม
อืม
เดี๋ยวเก็บมาก็กระโดน
ไปฮดมา
เดี๋ยวสิเนาะ
เบิ่งพากันห้อยองห้อยองมา
กูช่างมาปีเลยเนาะโอ้ย
โมยได้มึงยังว่าเลยว่า
หน้าก็จนไม่ได้โหลดไม่อย่าง
กูรู้ เป็นยังทั่วไปกว่านี่
มันฮ้อนเนาะ
บ่แล้วมันจะไปหลงนะฮั่น
ปกติก็คือมีฮ้อนวันนี้คือฮ้อน
ป่านมันจะอัน
อืม
ถาเฮิกซื่อ
อย่าถามบ่
ๆว้ายนิ้วมือเนี่ยนะมันจะไปทาเลยให้มันเทบอก
<laughs> อ้าวอย่าเชียกันอย่าถา
โคนเทศแต่มือก็เฮ็ด
เออ
มีเฮ็ดอะไรไม่แน่ว่าจงไปเว้นขวัดเทศว่า
จงเปอ
จงเงินสิบห้าบาทไปกินน้ำอันนั้นว่าละว่ามูนะโหจะตาย มันยังมีฐานนำลูกเพ้อว่าลูกเพ้อเขาจะเอาเงินอ่ะมาเฮ้ย นิ้วมือเนี่ยนี่บอกมันจะเป็นที่เขาอันขา เฮ้ยโยโหถึงจะตาย
แห่ไปเพ้อ
ไม่รู้ชา
เอาก็แพ้ผู้เอามือแต่ข้างนั้นเด้
ชาข้าบือก็ได้วิ่งก็ได้
แพ้ผู้เอาหมัดลูกสาวมือดิ
ตายแล้ว ลืม โอ้ยอยากกินหอยอันนี้ได้ก็จังหมูเนาะ
ตอนนี้
เห็นนะเชียว
มันก็สิบโมงครึ่งไม่ทันเพียนแล้ว
เห็นแต่ย่าได้ต้มไข่ไว้นะ
เอาใครนะไปเฮ้ยยาขู่นะ
โอ้โหแล้วจะกินก็กินกินแล้วก็แล้วแต่
ไปเจ้าของยังมีได้แน่กินบ่
แต่เจ้าของมันเห็นนะ
ไปเอาบ่บัดนี้ โอ้ยคันเอาน้ำนะยังเหลือสิบบาท
เมน
ห้องน้ำเอาโอ้ย
ฮิ
เพื่อ
ฮิฮิ
เพื่อมาเอาอีเท่านั้นนะเอ้ยเอ็ดเธอเองว่านี่
ขายที่เล็บขยาวแพงหลายสิบบาทกันยังวะช่วงนี้ก็แล้วจะเอาสิบห้ามันมีคู่ชามนิ้วแต่ว่าจะสิบห้า
สามสามสิบ
ข้างละสิบข้างละอันข้างละห้าบาทเนาะนิ้วละบาท
แล้วจะว่า
อันนี้
อันนี้รถเพลงค่ะเท
แม่ป้าเพิ่น
เพื่อนนี่ตีนี่ของหกสิบบาทพุ่นสามสิบบาทพุ่น
ทอหูเนาะเอ้ยทอหู เมื่อยแหงเลยเนาะจนพากันนอนแอ้งแล้ง
เลยแล้ววะ
มันแดดกระดอกกระเดี้ย
ไม่มีมาได้จากแนว
มันไปเชื่อว่ามันอยู่หืน
ว่ามันไปให้ทำไมได้จังแนว
มันไปบ่
ต้มมันเนี่ย
เออ
ต้มก็หยิบน้ำให้มันนะ
นิดหนึ่ง
ไม่เหมือนเชื่อวันโทรศัพท์
ปูนา
โอ้ย
ใบเบอร์
เอาแต่ใบผันมาปั่นกันว่าเต็มอยู่ในโทรศัพท์
พันกีบนี่
มันกี้ก็ย่ามันได้ถึงปุ่มตึ้ง
เออ
เงยดิ
แดดจะกระดอก
บุญนะช่วยโตมาเอาเงินได้ได้ชิ้นชิ้นพันหนึ่ง
บุญใช่เดี๋ยวนี้มือละบุญนะ
ไม่
ได้เพิ่มนะ
เห็นแหมไปนี่แล้ว
จอดแล้วนะเลย
เออ ว่าจะเอาแต่กระปุ้นนั่นแหละจากห้าโลพอได้มากิน
เฮ้ยมันบอกแล้วก็ปุ้น
อ้าว
ไปแล้วนี่
ชิ้นเชื่อนี้เลยมีเยอะเด้ชิ้น
ได้มีเยอะของไอ้น้องเลยนะอย่าก็ของแม่นี่เนี่ยก็ชื่อขอแม่กินได้เขาล่ากินได้เล่าไปเลย
โอ้โหเงินมาแต่เชได้ปาน
วายกูเอ็ดอยู่ผมมูกูเอ็ด
เอ็ดเปิ้มีได้เอ็ดเปือเนาะ
จะว่าหวานนี่ว่าก็ผ่อนพ้นอันละผ่อนว่าเบอร์ที่เอ็มมึงน่ะมึงถกมึงอันหลับมึงใช่อยู่เอาก็ใช่แล้วว่ามันว่าแล้วมันไม่ใช่แต่มันว่าอย่าไปใช่กูที่ว่ะ
อ้าวเพิ่นเดี๋ยวนี้
เอาเบอร์ที่เอ็มคนมันไปเอ็ดตะกี้นะ
หมอแม่เด้อ
เออเพิ่นเลยอยากไปใส่นะ
เออเจ้ามาก็
ละผ่อนมันว่าไอ้ผ่อนไม่ใช่
มาห้าไหว
เอ อ
มันค่อยมันก็ใช่แล้วว่า
มีอาสา
ไปทนนี้เอามันส้มให้ดูได้
ได้อยู่ผู้ชมนะเดี๋ยวนี้
ไปเบิ่งแล้วก็ตานั่น
อือฮึๆมีเบิ่งดอก
ก็ได้ไปแล้วก็เลยพูดเนาะ
ไข่ตึงแต่ว่าเนาะยามนี้
เรื่องผู้หญิงนี่แหละ
อุ้ยบ่เขาตอยนะจุลมีนะหดบอลตอย
เขาต่อยไปหาบ่
อุ้ยนกหมูนะมีได้ขอหังนะบ้านนี้มีได้เลยขอเก็บ
กบโมงหังหังเห่าอันใดเขาก็เฮาไปต่อยบ่หังกบโมงนะ
อืม อู้
มันไปย่างก็รู้
ตอยนี่นะเฮ้ย
เอาเขาคือเฮาไปหาหน้าเขา
ตอยจนมันโต โย่โย่โย่แบบนี้ก็มีได้แค่ขังบาททางถึงก็ไม่ได้ไม่เข้าแบบนี้แล้วมันมะม่วงก็ย่อยมันยากอยู่
เป็นอยู่เดี๋ยวนี้นะ
ยกดอกเดี๋ยวไปเอามันนั่นมันลงสิ
โว้ยมะม่วงเหินกับมะม่วงกระชอเต็มต้นอยู่
มันเขากูเขากูโฮงไปกูมันลง
มันร่วงซำเลยเดี๋ยวนี้
เอากูนกกูหน่อยนี่แล้วนกพอแล้วให้มาเกาะกันนะมันพอ
อืมได้ลงเหลือ รู้สึก
แล้วเอาไปโหดเปิ้แม่อยู่นั่นน่ะ
โอ้ยมาตีเลย
เอาน้ำมาได้จะชูบบ่
โทษได้เลยตัวนี้เห็นหมดเห็นด่าง บ่ได้ล้างอยู่แล้วคนหลักหลังยัง
อืม
เอาห้าแล้วก็ยังเอา
ไปถ้าจะไปห้าคู่เอามั่งอันนี้
เอาเพื่อเดี๋ยวนี้ อันเด้อไปเบิ่งผู้เฮ็ดเล็บอยู่
ไปเลยนะ
อิหยัง เลิกเล็บบ่เดี๋ยวนี้
สิหมดเลยงาน
โอ้ยขี้ร้ายหมดเลยแต่ใดก็ได้
โอ้ยเห็นว่าก็เว้าให้กำลังใจนะกันว่า
อยู่ทางใน
แม่ค้านี่เป็นพีพี่น้องเอ้ย <laughs> อันเลอะเลยแช่เพิ่นเดี๋ยวนี้นะ แช่ให้มันละลายก่อนบ่
แต่มันจะอ่อนได้นะ
อืมแช่มาเบิ่งดู สีเล็บนะ
สีเด็กใช่
อันนี้ผู้เจ้าสีใส่นะ
อันนี้แบบมันอันนี้พี่สีเด็ก
เออก็นั่นเอาแบบมันนั่นแหละมาเบิ่งไปสิเอาสีมันมาเบิ่งมันก็ทาก็บ่ได้หมดพอดี เออเปิดเบิ่งดูพี่ เปิดเบิ่งดูมีเท่านี้
เออ
เอออิหยังซะทางในนี่กระดาษมันซื่อๆเลยอิหยังทางนี้โอ้ยคือหน่อยแท้เบิ่ง
โอ้เจ้าว่าจัก
หมดเท่านี้อันนี้นะ
เจ็ดสิบลายผู้ได้หาหนาเบิ่งไหม
หมดเท่านี้
เออ
คือบ่เห็นคือมีแต่สีเขียวกับสีอิหยังนั่น
เอาเขาเน้นเลือกลายเนาะเขาบ่ได้เน้นเลือกสีสีสีพี่
เออ อันนี้เป็นลายมันซื่อๆเอ
ลายให้เบิ่งซื่อๆแบบ
อ เอาโลดเลยอยากเอาแบบนั้นก็ได้
มักสีได้ก็เลือกเอามักแบบได้ก็
จะมาทาบ่
บ่บ่คันทาก็สิทาเล็บ สิชุกสิทาบ่สิชุก คือบ่ทาแขวสิชุก
บอกห้อง
เบื่อหรือว่า ผมก็เบื่อตายหรอ
บ่เบิดได้นะก็จังเขาสิทา แล้วแล้วนี่
มันน่ารักลิปสัก
อืมเฮิงอยู่ใช้เวลาเฮิงอยู่พี่ โอ้สิเมื่อป้าด้วยกันหั่น
โอ้ยไปไปจับทาง
เอาข้อยก็ขี่รถเมื่อดิ
เฮ้ยมาเลือกซี่นี่ลูก
ข่าวเมื่อไปใส่
เอาสีชมพูเว้ย
อู้บ่มักสีชมพู
เนี่ยเช้าบ่ต้องให้เลิกจ้ะ
เห็นว่าก็อย่าเอาลายดิ
บอกเลยบ่เอาเว้ย
มันเป็นสีนี้นะ
เฮ็ดสีเท่าใดพี่เฮ็ดนะเว้านะ
สามสิบบาท
สามสิบบาทพี่น้องมาเฮ็ดได้พิกัดอยู่กับบ้าน บ้านหยัง
น้องไม้
บ้านดงดอกไม้เมืองไชภูทองพี่น้องแขวงสะหวันนะเขตเนาะ เฮือนติดป่านั่นแหละมาโลด เฮือนติดป่าโลด
แป้งบ่ซื้อได้น้องจ้ะ
ปู
ปูเออนั่นแหละไปเห็นน้ำสาว
โอ้ยคันเว้าไปเห็นน้ำน้องคอยเห็นแต่โดนแล้ว น้อง
ประมาณ
สามสี่ปีที่แล้ว
แต่ปีก่อนไปเฮียน
ไปเฮียนแซงนะ
สองปีนี่แหละ
สามปีแล้ว
แต่น้องขอพัฒนาครัวคุณ
อาพัวแล้ววันนี้
เอาเลย
ไปก็เขาอันนางบุญนะ ไปกับอีไข่
พี่น้องกันบ่
กับพี่น้องนะลูกลุงนะ น้องเบิดบ้าน
อืม
อีไข่บ้านลงนะจะใส่กับ
จะอย่าว่าอีที่หมู่กันก็ได้
หมูแล้วจะเอิ้นอี
เข้าไปเบิ่งได้พี่น้องเอ้ยผู้คนชื่อไข่นะเฮามีคลิปแต่งงานอยู่คนเบิ่งประมาณ สี่หมื่น กว่าวิวนี่แหละ อยู่ช่องน้องสละ
หมื่นกว่า
สี่หมื่น กว่า
สี่หมื่นกว่า
สี่หมื่นเจ็ดพันบ่ ตอนนี้โว้ยเห็นเพิ่นก็ตกใจ
บอกไว้
หุ่นดี
บ่ตอนมันกินดองกับอ้วนอยู่ ตอนมันขึ้นมาจากกรุงเทพนะหุ่นดี
ธรรมดา สงสัยเฮ็ดงานหนัก แป๊บเดียวหนึ่ง ขึ้นวูด
ลุงเขาปู่ผู้เปิดเพลง ซาลาบ่
สงสัยอยู่ศาลาพุ่นน่ะ
ที่ได้งานชุก ใช่ที่ดำ
มาเบิ่งเอื้อยเพิ่นทออันนี้ดีกว่า
มันก็พากันเปิดไปแล้วก็หลักลอยอยู่บ่
เปิดร้านศาลาน่ะบ่
อืม แล้วก็จะเอา
เขาเก็บเงินอยู่ศาลานี่
เก็บมันเก็บแล้วเก็บแต่อีก มัน
บ่
มันมีขอนี่ก็ได้เก็บเมื่อ แต่ตัวนอก มันมีเชแต่มันไม่ได้เชหมดดิ
นะก็ดีอยากได้แล้วมีได้ เห็นหลักตัดง่าย
อันเด้อ โอ้ย
โอ
พี่น้องเอ้ย้ มีแต่แม่แดงๆมีแต่ไข่น้อยแท้
ใครมีมันนี่ได้
แต่ว่าทางบ้านเฮาน่ะหากินก็พอมีอยู่พี่น้องคันทางบ้านพี่น้องเนาะเพิ่นว่าโลละพัน ป๊าดตัวว่าแพงโพดโลละพัน
ย่านนี้ได้ตายยาก
มีได้กินได้ มีได้ปัญญาชื่อ
เนี่ย
มีได้กินเด้อ
จะชงลอยนี่ก็พอแห้งเลย
เออมีได้ปัญญาชื่อหมดร่มละ
ชงลอยแล้วก็พอแห้งแล้ว
โลละพันพุ่นน่ะ ขนาดผักหวานก็ยังโลเป็นพัน ผักหวานป่า
แล้วละเคี้ยวเก็บมาให้มันก็ได้ว่าแบบ
มาอยู่ทางไทยอยู่ได
บ่โอ้ย
ลาวเขาพูดแล้วพูดจะไปชื่อโลละพันนะบ่เฮ้ย
เออ ไผสิไปซื้อต่างหากไผสิมีเงินเว้านะบ่
อย่าว่า
อันนี้ก็มัน
ทางเขาเจ้าบ่
มันว่างๆมันว่าจะหลงมันเลยแล้วมันสิว่างมันหู
พันหวานชื่อนี่ว่าหมอไปกรุงเทพ
ละเคียว
อืม
โอ้
เจ้าน้อยอย่าหาจุดให้จุดโชนมันว่า
ทำละเคียวแล้วอันนี้ได้ไปกรุงเทพโอ้ย
คือมีใช้
จบ
โอ้ย
เป็นอะไรแล้ว
บ่มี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 
เห็นมีได้อันนี้ได้เหม็นความชิ้นว่า
ได้มันแล้วเฮ็ดนี่ มันก็ได้
ได้ก็ได้แต่แม่เนาะชิ้นเนาะ
อิ่มอยู่ดอกสองสามคน คันหลายก็หั่นน่ะมีอิ่มเนาะพี่น้อง
เออนะผู้เดียวก็ไปอิ่มแล้ว
มาคูนเด้ซะ
เอ้ามันได้กินบนส้มแล้วบ่
มันมีกินบ่ แล้วมันอยู่นำเพิ่นเดี๋ยวนี้อยู่นำปู่
เขาเวียนได้สละเขากินได้สละ
เนี่ยคือบ่เห็นพ่อมาพอเข้าไปอยู่ซะ
โอ้ยเขามีเครื่องหยาบครับผม
เห็นมาแป๊บหนึ่งแล้วก็ไป
มันน่ะก็กองเข้าลูก เออ ไปละมาละทำคุณลูกผู้กินน้ำเลยจังวะ
หมด
หมดลงที่หน่อยนึงเอาก็ตาจานเพิ่นว่า
อืม
กับผู้ไปเลิกมันได้ละกับผู้มันได้ละมันละ
<laughs>
เขาผู้มีเหมือนกับเข้า
กินนำกันบ่
อืม เธอก็ให้
ลางเทื่อมันไกลเด้เนาะ
ให้
เฮินเขาอยู่เนอเขาก็ขี้คร้านมื้อ
ของอีแข้งเขามีตู้หมดเลย
หายไปแล้วเราไปจับเลย
เออมันเช่าแล้วเนาะ เอาเจ้าไปเฮ็ดกันมือเขาก็ขาย
ก็เลย
เฮ็ดบ่แม่
เอาตรงหอยนะ
เยอะแกงใส่หน่อไม้บ่ อืมเอามาแล้วจะหอย
แต่เฮิง
เท่านี้ สองสามโห
ได้เลยนะ
อยากแกงหน่อไม้พี่น้อง แม่เพิ่นสิแกงหน่อไม้หน่อไม้ก็หลานสาวไปหาได้น้อยหนึ่ง
ไปได้ห้า
พอได้ป่นนะเบิ่งหน่อไม้ก็ได้
ก็คนบ่ เขาตัวนั้นเขาคน
มันมีทันอ้อในมันเมียนยามมันเนาะ ไปหาก็พอได้ก็ได้มีหลายดอกพอได้กินนั่นแหละ
อืม
กันมีหาก็จะไปกินเปอ ต้องไปหาเอา พ่อเพิ่นก็บ่อยู่พี่น้องเพิ่นไป เฮ็ดเวียกบ้าน แล้วเขาเจ้าเฮ็ดหยังแหละ
มันมามานี่ติ๊กเสียวเสียวอยู่
วานนี้หลายบ่วานนี้
แล้วไปถึงพวกขังมันใหม่
มามืดบ่วานนี้นะ อ่า
ตุ่ม
น้องนำโชคก็มา น้องกำแพงก็มา
มาเมื่อ
อืม
มืดสนุก
แล้วก็มือได้หวานผู้บ่หรือว่ามือมื้อนี้
แต่มีแต่หลานนะ
มีได้ผู้นอนเลย
หมาเป้าอยู่บ้านใหม่
อ่า อ่า แล้วบ้านโชคนำมาเออบ้านนั้นหัวขำมาเพื่อจ้ะ
มาชื่อๆนี่แหละ
อ่ามาดิ้นซื่อ
มีน้ำแข็งมันดิ น้ำแข็งมีถัง เอาเช็ด
เนี่ย
ว่าทำไมเดี๋ยวมันจะต้อง
อืม เดี๋ยวถ้าเบิ่งบัดแกงเนาะพี่น้องเนาะ ว่าหน้าตาสิเป็นจั่งใดคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ขอบใจสุขุทุกคนที่เข้ามาเบิ่งพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ยังบ่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องเขยหล่าเนาะ พ้อกันคลิปหน้าสบายดี